โพสต์เรื่องค่าตัวทนายเดชา ไม่เสียชื่อเจ้าพ่อจอมโหดจริงๆสำหรับพิธีกรหนุ่มซุปตาร์ขวัญใจแฟนๆอย่างหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย หรือหนุ่มกะปิวัย 54 ปี เมื่อล่าสุดเจ้าตัวได้ใช้พื้นที่บนช่องทางเฟซบุ๊กกรรชัย โพสต์ภาพถ่ายสมัยวันวานในตอนที่ยังรับงานเป็นนักแสดงเต็มตัว ให้บรรดาแฟนคลับได้เข้ามายลชมความหล่อเป๊ะวัยอ๊อพร้อมกับโพสต์แคปชั่น ประเด็นชวนอุ๊ย เกี่ยวกับเงินค่าตัวและการบริหารใช้จ่าย ซึ่งมีเนื้อหาใจความว่า ถึงจะไม่มีค่าตัวร้องเพลงคืนละแพงๆ แต่ค่าตัวการแสดงก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะ เลยต้องเรียกแบบสมน้ำสมเนื้อ ได้มาเท่าไหร่จะทำบุญให้เด็กยากไร้ทั้งหมดหนุ่มกะปิ โดยหลังจากนั้นไม่นานก็มีทั้งแฟนคลับ ทั้งชาวเน็ตเข้ามาร่วมกดไลค์และแสดงความเห็นอย่างล้นหลาม หนึ่งในนั้นก็คือ ทนายเดชา กิติวิทยานันท์ทนายคลายทุกข์ชื่อดัง ก็เข้ามาร่วมวงคอมเมนต์เช่นกัน จนก่อให้เกิดบทสนทนาน่ารักน่ารักระหว่างเจ้าตัวกับหนุ่ม กรรชัย ซึ่งก็สร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ทนายเดชาแซะลูกความผมอีกแล้วนะ ให้เมียใช้เดือนละ700,000 บาทหรือเปล่าครับ จากทนายเดชา ทนายหนุ่มกะลาครับ หนุ่ม กรรชัย ยืม 200 ดิพี่เด